กาญจนบุรี อุทยานแห่งชาติเขาแหลม ร่วมกับผู้นำชุมชน ชาวบ้าน นักเรียน จิตอาสา ทำแนวกันไฟป้องกันผืนป่าเต็งรังและป่าตะแบกที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและการรักษาป่า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอภิสิทธิ์ สมบัติมาศ หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาแหลม อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ได้มอบหมายให้นายประดิษฐ์ ธรรมวิเศษ หัวหน้าหน่วยพิทักษ์ป่าบ้านห้วยองค์พระ พร้อมเจ้าหน้าที่อุทยานเข้าร่วมโครงการทำแนวกันไฟของหมู่บ้าน โดยปีนี้มีผู้นำชุมชน สมาชิก อบต ชาวบ้าน บ้านใหม่พัฒนาหมู่ เจ็ด ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี คณะครู นักเรียนโรงเรียนบ้านสายรุ้ง กลุ่มจิตอาสาสังขละบุรีกว่า ห้าสิบ คน เข้าร่วมกิจกรรมทำแนวกันไฟในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลม เริ่มทำตั้งแต่ชายป่าสวนยางข้างหมู่บ้าน ถึงริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ ติดกับหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยองค์พระ ระยะทางกว่า หก กิโลเมตร ความกว้าง สี่ถึงห้า เมตร ทั้งนี้เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึก และสร้างการมีส่วนร่วมในการรักษาธรรมชาติ รวมทั้งเป็นการปลูกฝังเรื่องคุณธรรม จริยธรรม การช่วยเหลือสังคม หรือจิตอาสาในกลุ่มเด็กนักเรียน และเยาวชนในพื้นที่ เพื่อให้เกิดความรักและหวงแหนธรรมชาติในชุมชน สร้างความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ของอุทยาน นอกจากช่วยลงแรง บางคนที่ไม่สามารถเดินทางมาร่วมกิจกรรมได้ ก็จะช่วยสนับสนุนอาหาร น้ำดื่ม เครื่องเป่าใบไม้ น้ำมัน เป็นต้น ทั้งนี้โครงการดังกล่าวเป็นกิจกรรมที่ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่อุทยานร่วมกันทำทุกปี เมื่อเข้าสู่ฤดูแล้งในช่วงต้นเดือนมีนาคม ทั้งนี้เพื่อการอนุรักษ์ป่าเต็งรังในพื้นที่ รวมทั้งรักษาผืนป่าต้นตะแบกที่ขึ้นอยู่ในพื้นที่จำนวนหลายล้านต้น ซึ่งหากมีการสำรวจอย่างจริงจัง อาจจะเป็นพื้นที่ที่มีต้นตะแบกมากที่สุดในประเทศก็เป็นได้ รวมทั้งเป็นการรักษาแหล่งอาศัยของนกน้ำและสัตว์ป่านานาชนิดที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ โดยนายประดิษฐ์ธรรมวิเศษ เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า โครงการดังกล่าวเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนในพื้นที่การดูแลป่า ดูแลธรรมชาติ ซึ่งนับเป็นเรื่องที่ดีที่ประชาชนไม่นิ่งดูดายและลุกขึ้นมาจัดการปัญหาไฟป่าในชุมชนด้วยตนเอง บ้านใหม่พัฒนานับได้ว่าเป็นหมู่บ้านแรกๆในพื้นที่ที่ทำเรื่องดีๆแบบนี้ขณะที่นายทน ศรีวัฒนา ผู้ริเริ่มโครงการทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่า สมาชิกอบต.หนองลู เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ทุกครั้งที่เกิดไฟป่า คนที่ได้รับผลกระทบกลุ่มแรกๆ คือชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นจึงได้พูดคุยกับผู้นำชุมชน และชาวบ้านถึงวิธีการป้องกัน เพื่อไม่ให้ปัญหารุนแรงจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพของชาวบ้าน โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กๆในหมู่บ้าน จึงเห็นตรงกันที่จำเป็นต้องช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการป้องกันไฟป่า จึงได้เกิดโครงการทำแนวป้องกันไฟป่า โดยอาศัยเส้นทางเดิมที่เคยใช้สัญจรตั้งแต่หมู่บ้าน จนถึงหน่วยพิทักษ์ป่าห้วยองค์พระ ระยะทางกว่า หก กิโลเมตร ก่อนที่จะประกาศพื้นที่เป็นเขตอุทยานแห่งชาติเขาแหลม มาเป็นแนวป้องกันไฟป่า และให้เจ้าหน้าที่ ชาวบ้าน ใช้เดินทางเข้าไปดับไฟด้วยรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ได้เมื่อเกิดไฟป่า ก่อนหน้านี้เมื่อเข้าสู่ฤดูแล้ง จะเกิดปัญหาหมอกควันจากไฟป่าที่เกิดขึ้นในพื้นที่ป่า ก่อนจะลามเข้ามาในพื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้าน แต่เมื่อเกิดโครงการดังกล่าว พบว่าปัญหาไฟป่าลดน้อยลง ซึ่งชุมชนจะสานต่อโครงการต่อไปทุกๆปี เนื่องจากเป็นโครงการที่ดี และมีประโยชน์ในการป้องกันปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ ขณะที่นักเรียนจากโรงเรียนบ้านสายรุ้ง ที่เข้าร่วมโครงการเป็นปีแรก เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า อยากวิงวอนผู้ใหญ่ช่วยดูแลป่า ไม่จุดไฟเผาป่า เพราะนอกจากไฟป่าส่งผลเสียต่อสุขภาพของคนในหมู่บ้านแล้ว ยังทำให้สัตว์ป่าหลายชนิดต้องเสียชีวิตในกองไฟ ทำให้บ้านของสัตว์ป่าถูกทำลายอีกด้วย โครงการทำแนวกันไฟป้องกันไฟป่าของบ้านใหม่พัฒนา ที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลม นับเป็นโครงการที่ดี ที่ควรได้รับการส่งเสริมจากภาครัฐ เพื่อนำไปใช้แก้ปัญหาหมอกควัน พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กลายเป็นปัญหาระดับประเทศที่เพิ่มความรุนแรงขึ้นทุกๆปี เมื่อเข้าสู่ฤดูแล้ง ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน